สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องหมอปองทาโร่หมอปองนะครับ คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานของ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวศุกร์ ดาวพุธใน ราศีสิงห์นะครับ ต้องการทราบลัคนาปรึกษาส่วนตัว แอดหมอปอง แอดไลน์หมอปองนะครับ ไม่ใช่แอดหมอปอง แอดไลน์หมอปอง M O R P O N G หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ขอบคุณแจ๋นะ ขอบคุณมากเลย พี่แอนมายังไม่รู้นี่ แต่ว่าพี่แอนแกน่าจะยุ่งยุ่งอยู่ โอ้โห โอเค เด็กใหม่นี้ กรีดไม่เข้าจริงๆ โอเค ดดดา The Emperor <laughs> เออ โอเค Seven of Pentacles นะครับ พลังงานโดยรวม อืม ลัคนาราศีสิงห์นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะฮะ หมอปองไลฟ์ทุก วันจันทร์ถึงวันพฤหัส สองทุ่ม เวลาเมืองไทยนะฮะ แล้วก็คลิปใหม่ทุก เจ็ดโมงนะครับ โอเค Seven of Pentacles Seven of Pentacles <laughs> ไม่ใช่ Seven Eleven Seven of Pentacles อืม คุณกำลังประเมินสถานการณ์อะไรบางอย่างอยู่นะครับ ผม รู้สึกว่า อืม สถานการณ์ของคุณเนี่ยมีทั้งเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มีทั้งเรื่องของการงานการเงิน นะครับ มีพลังงาน อ, ออกมาทั้งคู่นะฮะ โอเค Seven of Pentacles เนี่ยเป็น ลักษณะที่ถ้าเป็นเรื่องของการงานเนี่ยคุณกำลังประเมินว่าคุณจะอยู่ต่อหรือคุณจะไปดีนะครับ คุณจะอยู่ต่อหรือคุณจะไปดี เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตกลงคุณควรจะอยู่ต่อหรือไปดี ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ต่อหรือคุณจะไปพลังงานนี้เป็นพลังงานที่ชี้แนะ ให้คุณกลับไปมองดู อย่าเพิกเฉย คือ ให้เขาเรียกอะไร ให้ กลับไปดูว่าประเมินสิ่งที่คุณลงทุนไปนะครับ สิ่งที่คุณลงแรงไป มันได้คุ้มหรือเปล่านะฮะ อ่ามันได้คุ้มค่ากันหรือเปล่านะฮะ โอเคไหม Seven of Pentacles เป็นจุดที่คุณจะต้อง ฉุกคิดว่าโอเคนี่คือสิ่งที่คุณลงทุนไป มันได้กำไรหรือมันขาดทุนในภาพรวมทั้งหมดนะฮะโอเคไหมครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์มันมาถึงจุดที่ คุณอาจจะต้องพิจารณานะฮะนิดหนึ่งนะ มันไม่ได้เป็นประเด็นมากขนาดนั้นแต่ว่า มันก็ไม่ได้ดีนะฮะสำหรับชาวราศีสิงห์ ลัคนาราศีสิงห์นะครับโอเค อ่ะ เข้าพลังงานในอดีตนะครับผมพลังงานจากอดีต มีคนเข้าใจผิดเนาะพอบอกพลังงานจากอดีตเนี่ย มีคนบอกว่าทำไมต้องดูพลังงานจากอดีต ก็พลังงานจากอดีตเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของปัจจุบันนะครับผมแล้วคุณดูพลังงานปัจจุบันเพื่อ เขาเรียกคาดคาดคะเนหรือดูแนวโน้มของพลังงานใน อนาคตไง ทุกคนมีอดีตอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> เป็นของตัวเองโอเค อ่ะนี่คือคำอธิบายนะครับผมจะคอยอธิบายไปทีละเล็กทีละน้อยให้ความเข้าใจมันถูกต้องนะฮะ The Emperor The Emperor นะครับแล้วก็ Queen of Wands Four of Swords ผมมองว่าไอ้ตัวพลังงานที่มีอยู่ตรงนี้เนี่ย คุณ คุณทำมาเนี่ยเรียกว่า สุดและของคุณนะฮะด้วยพลังงานอะไรด้วยพลังงานของ Four of Swords นะฮะ Four of Swords อ่า คือคุณทุ่มเทนะครับคุณทุ่มเทมากๆโดยเฉพาะพลังงานของ Queen of Wands เนี่ย Queen of Wands เนี่ยเป็นพลังงานเรื่องของการ ลงทุนทำงานลงแรงนะครับทุ่มเต็มที่นะฮะทุ่มเต็มที่ ทุ่มจนบางทีคุณทำเกิน limit ของตัวเองไปแล้วนะครับเพราะว่า Queen of Wands นะฮะ Queen of Wands มาพร้อมกับ Four of Swords เนี่ยมันเป็นสภาวะที่ ต้องการการพัก ต้องการการพักผ่อนนะฮะต้องการการ ดูแลต้องการการเอาใจใส่ ถ้าอยู่ในสภาวะจิตที่ไม่มีสมาธิเนี่ยจะต้องนั่งสมาธิ คือรักษาหรือเยียวยาอะไรบางอย่าง ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย ผมรู้สึกว่า สำหรับลัคนาราศีสิงห์ถ้าใครมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่คุณทำไปสุดแล้ว คุณทำพยายามทำเต็มที่แล้ว คุณคิดว่าทำเต็มที่แล้วนะ แต่ว่า ผลลัพธ์ที่ได้อะมันไม่ได้เท่าที่คุณคิดไว้ เท่าที่คุณคาดไว้ Four of Swords เนี่ยเลยเป็นสภาวะที่เหมือนกับ คุณต้องการการการพักหรือว่าเว้นระยะหรือว่า ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ทบทวนนะ คราวนี้ เดี๋ยวเราดู deck นี้คือ Beautiful Creatures นะครับ Beautiful Creatures ผมจะดูพลังงาน how อันนี้พลังงาน why นะครับผม พลังงาน how ก็คือแล้วคุณจะต้องทำอย่างไรต่อนะฮะ เราดู how นะ Eight of Wands Eight of Wands อ่าโอเค สื่อสารครับ สื่อสาร Eight of Wands Messages Eight of Wands หมายถึงพลังงานนี้ อ่าคุณ คือคุณทำไปเยอะ ผมรู้สึกว่าคุณทำอะไรไปเยอะ บางส่วนของพวกคุณเนี่ยทำอะไรไปเยอะมาก เยอะเยอะเยอะทำเยอะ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  แต่ว่าลืมสื่อสาร พูดง่ายว่าถ้าเกิดถ้าคุณทำงาน คุณทำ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  แต่ว่าคนอื่นมองไม่เห็นผลงานของคุณ ก็แปลว่า แปลว่าคุณไม่มีผลงานนะ เอาจริงๆแล้วถ้าเกิดใครไม่สามารถเข้าเข้าถึงหรือรับรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่เงี้ย มันก็แปลว่าไม่มีผลงาน ซึ่งถ้าคุณอยู่ในสภาวะของการทำงานแล้วไม่มีใครเห็นคุณค่าเนี่ย เป็นเพราะว่าคุณไม่ได้ present ตัวเอง คุณไม่ได้สื่อสารนะครับ messages นี่คือ การที่คุณจะต้องสื่อสารให้มากขึ้นนะครับผม โอเคไหม ไม่ใช่แค่ทำอย่างเดียวนะฮะทำมาดีแล้วนะครับผม แต่ต้องสื่อสารด้วย สื่อสารเนี่ยเป็น skill หนึ่งหรือเป็นส่วนที่สำคัญมากที่สุดในเรื่องของการงานของคุณนะ โอเคปะโอเคนะ เข้าใจนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เช่นเดียวกัน คุณจะต้องสื่อสารมากกว่านี้ แปลว่าต่อให้คุณรู้สึกยังไง ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรก็แล้วแต่ แต่คุณไม่ได้สื่อสาร โทษสำหรับใครที่บอกว่าตัวเองสื่อสารแล้ว มันแปลว่าฝ่ายตรงข้ามเขาไม่ได้รับ message เขาไม่ได้รับข้อความ เขาไม่เข้าใจความรู้สึกของคุณ เขาไม่รู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นทำไงดีอะถ้าเขาเป็นคนสำคัญของคุณ คุณก็ต้องสื่อสาร สื่อสาร สื่อสาร ไอสิ่งที่คุณทำ ไอสิ่งที่คุณคิดนั่นแหละ ต้องสื่อสารนะครับ ถึงจะรู้นะฮะ อ่า โอเคป่ะ พลังงานโดยรวมเนี่ยมันเป็นเรื่องของการงานนะผมเอ๊ะพลังงานวันนี้มันเป็นเรื่องของการงานไอ้ ลัคนาราศีกรกฎก็เป็นเรื่องของงานนะฮะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวมีเรื่องของความสัมพันธ์นิดนึง แต่ว่ามันก็รวมกันนั่นแหละเพราะว่านี้คือพลังงานรวมนะ พลังงานในปัจจุบันนะครับพลังงานในปัจจุบัน Three of Swords The Justice Six of Swords ดูพลังงานของ Three of Swords นะฮะ Three of Swords อันนี้ชัดเจนนะครับในพลังงานเรื่องของ เอ่อความสัมพันธ์เนี่ยมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ ตามพลังงานจากอดีตที่เป็นพื้นฐานมาคือ คือเขาทำเอ้ยคุณทำเขาไม่รู้สึกนะครับผมหรือในทางกลับกันเนี่ย ทางนู้นทำคุณไม่รู้สึกเหมือนกัน นะฮะหรือมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ มันมีบางสิ่งบางอย่างหายออกไปจากภาพรวมของความสัมพันธ์นะครับมันมันยังขาดอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะในความสัมพันธ์นี้ Three of Swords Three of Swords และ The Justice Three of Swords The Justice ไอ้ความยุติธรรม Justice ไอ้ความยุติธรรม so called justice มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึก เขาเรียก skeptical หรือเหมือนกับ ไม่เชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นรู้สึกมันไม่ใช่ไม่น่าเป็นอย่างนั้นถามว่าทำไมด้วยพลังงานของ Six of Swords นะครับ Six of Swords แปลว่าอะไรคือผมมองเห็นว่า คือคุณตัดสินใจบางอย่าง คุณยอมทำอะไรบางอย่างนะแต่ผลที่ได้รับอ่ะมันไม่ได้อย่างที่คุณต้องการทั้งๆที่คุณยอมเสียสละบางอย่างไปแล้วด้วยพลังงานของ Six of Swords เนี่ยคุณเสียสละอะไรบางอย่างนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยเอาเป็นว่าคุณเหมือนแบบพยายามทำหรือคุณพยายามที่จะ ให้อภัยหรือคุณพยายามจะถอยถอยสุดตัวแล้วเรียกว่าถอยสุดตัวเลยแต่ว่า เออมันก็ยังไม่ได้ เขาเรียกอะไร โชว์หรือแสดงนะครับให้คนอื่นหรือคนที่อยู่รอบนอกคนที่เป็น partner ของคุณเข้าใจแล้วก็รู้สึกแบบนั้น เขาก็ยังรู้สึกว่า มันมีบางอย่างเพราะเขารออะไรอยู่เพราะเขาประเมินอะไรอยู่เป็นช่วงที่เขาประเมินอะไรอยู่นะครับโอเคไหม นะ Seven of Pentacles แสดงว่าเขาจับจับตามองหรือว่าเขาดูอะไรอยู่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอ่ะแล้วทำอย่างไรสำหรับพลังงานนี้ โดยเฉพาะ Three of Swords นะผม clarify Three of Swords King of Cups โอเค เกิด ค่อนข้างดีนะฮะ King of Cups King of Cups King of Cups คุณควรจะทำอย่างไร ในปัญหานี้นะ ในความสัมพันธ์นี้ ในพลังงานนี้ King of Cups Fascination คุณจะต้องทำให้ตัวคุณดึงดูด คุณต้องทำให้ตัวคุณดึงดูด เป็นที่สนใจนะครับผม สมมุติว่าคุณต้องการ attention ของใครอ่ะ ของหัวหน้าคุณ คุณจะต้องอันที่หนึ่ง พลังงานมันชัดเจนอยู่แล้ว communicate message ตัว Eight of Wands คุณต้อง present ตัวเอง คุณจะต้อง คือไม่ใช่แค่ทำอย่างเดียว แต่ว่าต้องสื่อสารออกมานะ ให้คนอื่นได้รับรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ และจะต้องคือ King of Cups Fascination คุณจะต้องมีจุดเด่น เป็นองค์ประกอบของคุณที่ทำให้ตัวคุณเนี่ยโดดเด่นออกจากคู่แข่งอื่น เพื่อนร่วมงานคนอื่น ความสัมพันธ์คนอื่น สมมติสมมุติว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่โอเค partner ของคุณหรือคนที่คุณอยากจะเข้าไปร่วมด้วยเนี่ยมีตัวเลือกเยอะมากๆนะครับ และเขายังไม่ได้ commit กับใคร เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้เป็นจุดที่พอเขาประเมิน คุณก็ต้องทำให้ตัวเองมีคุณค่านะ แล้วก็ต้องทำให้ตัวเองรู้สึกคือดึงดูดดึงดูดความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับผม โอเคไหม fascination โอเค ต่อไปพลังงานในอนาคตอันใกล้นะครับผม คุณได้ The Death <clears throat> Page of Pentacles และ The Moon อ่า ผมมองเห็นสิ่งที่ไม่แน่นอน ความไม่แน่นอนบางอย่างที่จะเกิดขึ้นในการดำเนินสถานการณ์ต่อจากนี้ The Death หมายถึงโอกาสใหม่ที่จะเข้ามาการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผ่านสำหรับใครที่ต้องการที่จะหาใหม่นะฮะงานใหม่ คู่ครองใหม่ คนใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่ โปรเจกต์ใหม่ จุดในอนาคตอันใกล้นี้เป็นจุดที่ดีที่คุณควรจะมองหา คราวนี้เนี่ยถ้าจะถามว่าแล้วมันจะราบรื่นไหม The Moon มันโอเค แต่ว่ามันมีมันเป็นเพราะความกลัว มันเป็นเพราะความไม่คุ้นชิน The Moon หมายถึงความกลัว ความกังวล ความหวาดวิตกนะฮะที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์ที่คุณจะตัดสินใจในอนาคตอันใกล้ The Moon นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะทำเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะ control หรือควบคุมปัจจัย อื่นๆภายนอกได้ แปลว่าอะไร แปลว่าคุณควรที่จะเริ่มต้นที่ตนเองนะครับ Page of Pentacles คุณควรที่จะเริ่มต้นจากตนเองทีละเล็กทีละน้อยนะ ค่อยๆ ทำความเข้าใจค่อยๆเอ่อเขาเรียกอะไร ศึกษาสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อเอ่อไม่ว่าจะความสัมพันธ์ของคุณการงานของคุณนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูพลังงาน เรามาดูพลังงาน how นะ ทำยังไงนะครับ clarify the moon หลีกเลี่ยงความ ความไม่แน่นอนนะครับ Four of Swords repost Four of Swords นะครับผม repost ซึ่งเป็นพลังงานอย่างเงี้ยเขาเรียก double down หรือ double confirm นี่ก็คือ Four of Swords นะฮะ ทำยังไง Four of Swords แปลว่าอะไร แปลว่า จักรวาลต้องการให้คุณ คิดพิจารณาในสิ่งที่คุณกลัวว่ามันจริงหรือไม่จริง แล้วมันจะมีผลกระทบยังไง พอคุณรู้ว่ามันมีผลกระทบยังไง คุณก็จะสามารถคิดหนทางแก้ไขไว้ล่วงหน้าได้ นะครับ อืม โอเค อยู่ในช่วงที่ประเมินหรือถูกประเมินนะครับสำหรับชาวพลังงานราศีสิงห์นะครับ พลังงานนี้ ผมเน้นหนักไปในเรื่องของการงานว่ามันขึ้นเรื่องของการงานค่อนข้างเยอะ แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรือนที่สิบการงานใครอยู่ในราศีสิงห์นะฮะ โอเค และความสัมพันธ์นะฮะ เรือนที่ห้า เรือนที่เจ็ดในราศีสิงห์นะครับผม โอเคไหมครับ อ่า โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับผม หมอปองไลฟ์ทุกสองทุ่มนะฮะ วันจันทร์ถึงวันพฤหัส และคลิปใหม่ทุกเจ็ดโมงนะครับ โอเค